สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพูดถึงวิธีการแตกไฟล์ rar .001 zip และ 7zip โดยใช้โปรแกรม 7-Zip File Manager ซึ่งเป็นฟรีแวร์ที่สามารถจะดาวน์โหลดได้แบบฟรี สามารถจะดูลิงก์ดาวน์โหลดได้จากช่วงท้ายของบทความ เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานนั้นก็เพียงแค่ สมมติว่าเราต้องการจะบีบอัดไฟล์ ให้ทำการคลิกขวาที่ไฟล์ที่ต้องการ หลังจากนั้นเลือกคำสั่งเพิ่มเข้าเอกสาร และกำหนดค่าต่างๆ ดังต้องการ เช่นกำหนดชื่อไฟล์ต้องการจะแบ่ง path หรือไม่ ถ้าเกิดต้องการจะแบ่งไฟล์ให้กำหนดขนาดของ path ด้วย เช่น 3 MB รหัสผ่าน ในส่วนนี้ก็สมมุติว่าเราจะตั้ง 1 2 3 4 นี่ก็กดโอเค หลังจากนั้นก็จะได้ไฟล์ออกมาเป็นขนาด 3 เมกะไบต์ส่วนวิธีการรวมไฟล์นั้นก็ไม่ยาก คลิกขวา เลือกคำสั่ง แยกไฟล์ที่นี่ ใส่รหัสผ่าน กดตกลง เพียงเท่านี้ก็จะได้ไฟล์ที่ต้องการ